มาถึงหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เริ่มทยอยจัดส่งแล้วนะคะ เหรียญปู่นะคะ รุ่นนี้ปังที่สุดแล้วปัง number one แล้วปังไม่รู้จะปังยังไงแล้ว เหรียญปู่ 499 บาทจัดส่งฟรี เหรียญปู่รุ่นนี้ปังสุดแล้วค่ะ ไม่พูดเยอะเลยค่ะ ด้านในเป็นคาถาในการบูชานะคะ ลูกค้าจะได้ไปเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ เหรียญปู่ปังมากๆนะคะ ใครอยากได้เอาไปใส่พานขึ้นพานขึ้นหิ้งนะคะ ไว้กราบไหว้บูชาขอพรนะคะ แบบที่ทุกคนเขาปังกันลูกค้าไปดูรีวิวใต้คอมเมนต์เอานะคะ ว่าคนที่เขาบูชาเหรียญปู่ไปแล้วปังขนาดไหน เพราะหนึ่งจะไม่นั่งพูดอวดอ้างสรรพคุณนะคะ ให้คนที่เขาบูชาไปแล้วเขาปังแล้วเขากลับมาบอกต่อเองนะคะ ใครจะบูชานะคะ ใครจะบูชา 499 บาทจัดส่งฟรี เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์นะคะ เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ ใครจะบูชา 299 บาทจัดส่งฟรี รุ่นมหาโภคทรัพย์ ใครจะบูชา 299 บาทจัดส่งฟรี หินถูกหวยค่ะ 299 บาทจัดส่งฟรีเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยนะ รุ่นมหาโภคทรัพย์เนี่ยรุ่นเป็นรุ่นที่เรียกเงินนะคะ เรียกเงินเรียกทองนะคะ รุ่นมหาโภคทรัพย์เป็นรุ่นที่เรียกเงินเรียกทองนะคะ ลูกค้าขาหินถูกหวยค่ะเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยค่ะ ใครชอบเล่นหวยซื้ออุ้ยไม่เคยถูกเลย รางวัลที่หนึ่งเฉียดบนเฉียดล่างเฉียดหน้าเฉียดหลังสลับซ้ายสลับขวาสองตัวบนสองตัวท้ายแล้ววันเลขท้ายสองตัวยังไม่เคยถูกกับเขาเลยค่ะสองตัวบนสองตัวล่างก็ไม่เคยถูกตำลาวก็ไม่เคยจะได้กินกับเขาแนะนำให้ลูกค้าลองบูชาหินถูกหวยค่ะ ใครรับหินถูกหวย CF 299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ หินถูกหวย 299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ ปีเสียดูดซับนะคะ ลูกค้า 299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้นะคะ มหาเศรษฐี 399 บาทจัดส่งฟรี รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ 1 ใส่เองนะคะ ลูกค้า รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ 1 ใส่เอง 399 บาทจัดส่งฟรี โอ้ยอยากได้สไลเดอร์จังสี่ไปให้ลูกหน่อยไหม ให้บักให้พี่จิว ให้หมูตะจิว ใครโอนแล้วพิมพ์โอนแล้วมาค่ะ เดี๋ยวสิแจกตังค์ให้ ปีเสียดูซับเน้นอำนาจบารมีหน้าเกรงขามกำจัดศัตรูคนคิดร้ายคนคิดไม่ดีดวงตกปีชงทำมาหากินไม่ขึ้นและคนที่มีปัญหาเรื่องการเงิน แก้ปีชงนะคะ คือปีเสียดูซับ299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ มหาเศรษฐีที่หนึ่งใส่อยู่ 399 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ ปีเสียหยกเน้นความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินเรียกเงินให้เราใช้แบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมือ 299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ ปีเสียเดี่ยวด้ายแดงเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการการงานการเรียนนะคะ 299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ แหวนปีเสีย 199 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ ลูกค้าขา เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์นะคะ ของเหลือแค่นี้ลูกค้า ของเหลือแค่นี้ นิดเดียว อ่ะใครโอนแล้วพิมพ์โอนแล้วมาค่ะลูกค้าขาใครโอนแล้วพิมพ์โอนแล้วมานะคะเดี๋ยวจะขออนุญาต เรียกชื่ออ่ะสกรีนแคปหน้าจอไว้นะคะเดี๋ยวจะเรียกชื่อนะคะเรียกเป็นชื่อเฟซนะคะลูกค้าขาเรียกเป็นชื่อเฟซนะชื่อเฟซใครที่หนึ่งเรียกนะคะให้คุณ เอาแคปหน้า Facebook ตัวเองนะคะแคปหน้าเฟซไหม หรือว่าทักเพจ
แคปแล้วก็ทักเพจเลย
ทักเพจเนาะเพราะว่า ลูกค้าขาแม่โทรมาอามจัดการ ลูกค้าขาใคร CF แล้วฟังนะ หนึ่งอาจจะแจกเพิ่มใครที่บอกว่าหนึ่งมึงจะแจกจริงหรือเปล่าตังอะ ทองอะจะแจกจริงไหมตังอะจะแจกจริงไหมเดี๋ยวรอเจอกันนะคะกำลังไปร้านทองไปรอดูว่าจะซื้อกี่วง ไปรอดูนะคะ ไปรอดูนะคะว่าจะซื้อกี่วง นะคะ ไปรอดูนะคะว่าจะซื้อกี่วงเดี๋ยวจะให้ดูมีอยู่แล้ว300ค่ะจะไปซื้อเพิ่ม ค่ะมีอยู่แล้ว300วงจะไปซื้อเพิ่มค่ะไปซื้อมาวันนั้น300นี่จะไปซื้อเพิ่มอีกค่ะ นะคะ กล่องสุ่มเราต้องปังค่ะ มีใส่เงินใส่ทองนะคะ ใส่เงินใส่ทองแล้วก็ใส่แผ่นทองใบนะคะ ใคร CF แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดใครโอนแล้วพิมพ์โอนแล้วขึ้นมาเดี๋ยวหนึ่งจะเรียกชื่อแป๊บหนึ่งนะคะ
มีสองสีใช่ไหมครับ
คืออะไร
รุ่นของคาสโน
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจัดการให้ สวัสดีนะคะ 22,300 คน หนึ่งจะอ่านชื่อนะคะลูกค้าขาหนึ่งอ่านชื่อใครนะคะเอาไปก่อนเลยนะคะคนละ 1,000 บาท อ่านชื่อใครเอาไปก่อนเลยคนละ 1,000 บาทลูกค้าคนโอนแล้วมีไม่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งขอแจกไปก่อน
สอง
แจกไปก่อน2 รางวัล คนแรกนะคะลูกค้าขา คุณอะไรดี คนแรกคุณอะไรดี สุ่มมา1 คนดิป๊าป๊า อ่ะ คนแรกสุ่มแจกคนแรกก่อนเลยนะคะหรือ คุณจูน จุรารัตน์ค่ะคุณจูนจุรารัตน์นะคะคุณจูนจุรารัตน์ คุณจูนจุรารัตน์แป๊บนึงขออนุญาตทักแซกไปนะคะ อามไปดูในเพจ ดูในเพจดูในแชทเพจ คุณจูนจุรารัตน์นะคะคุณจูนจุรารัตน์คนแรกเอาไปก่อน ไม่ต้องน้อยใจนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาไลฟ์อีกแล้วเราก็จะกลับมาแจกอีกนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาไลฟ์อีกแล้วเราก็จะกลับมาแจกอีกเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะเราจะซื้อทองอีกนะคะแล้วก็จะกลับมาปักหมุดแจกอีกนะคะ ต่อไปนะคะอีกคนหนึ่งคุณสิริรัตน์วงศานะคะแจ้งหลักฐานการโอนเงินมาค่ะ ได้ยัง กูว่าทักแชทเขาไปแล้ว คุณสิริรัตน์วงศานะคะคุณอะไรอะสิริรัตน์คุณสิริรัตน์วงศานะคะกับคุณจูนจุลารัตน์นะคะสองคนนะคะ ขอหลักฐานการโอนนะคะลูกค้าขาแจ้งในแชทเลย คุณจูนจุลารัตน์ส่งมาแล้วค่ะหลักฐานการโอนนะคะคุณจุรารัตน์สดรุกขาโอนเรียบร้อยนะคะ ว่าเขาแจ้งเลขบัญชี แล้วก็แคปหน้าจอเลยแจ้งเลขบัญชี แจ้งเลขบัญชีเดี๋ยวโอนให้เลย ลูกค้าเรามาต่อที่รัฐบาลไทย งวดนี้ แคปหน้าจอค่ะรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยแคปหน้าจอค่ะ รัฐบาลไทยแคปหน้าจอใครแคปแล้วนะคะใครแคปแล้วกดศูนย์ขึ้นมาให้หนึ่งรัวๆค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดศูนย์ขึ้นมาให้หนึ่งรัวๆค่ะลูกค้า ใครยังไม่ได้แจกรางวัล 1,000 บาทไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหนึ่งกลับมาแจกอีกนะคะหนึ่งขอไปซื้อทองก่อนนะคะเดี๋ยวราคามันจะดีดขึ้นเดี๋ยวมันจะดีดขึ้นกว่านี้ ขอไปซื้อทองก่อน แล้วจะกลับมาใหม่ วันนี้จะไลฟ์ประมาณ3 รอบใครอยากได้ ใครที่อยู่ในกลุ่มรอของดีคืนนี้เลยค่ะ ใครอยู่ในกลุ่มรอของดีคืนนี้เลย ลุงให้เราไปอาบน้ำมนต์กันหน่อย
แกบอกจะไปตั้งแต่ก่อนแกเข้าโรงพยาบาล
ถามลุงว่าให้ไปไหน อ๋อที่ว่าหลังเรื่องอันนั่นติ ใครแคปแล้วกดศูนย์มาค่ะลูกค้า งวดนี้หนึ่งชอบ ศูนย์มากๆ งวดนี้ชอบศูนย์มากค่ะ
โอเคครับ แคปไปแล้วครับ ความเลขที่บัญชี
โอเค บอกว่ารอแป๊บตอบเขาไปก่อนว่ารอแป๊บ คืนนี้ หนึ่งจะมีการทำพิธีนะคะคืนนี้หนึ่งจะมีการทำพิธีเพราะฉะนั้นก็ ใครที่ อยากได้ แนวทางนะคะก็รอคืนนี้นะคะ ใครที่อยากได้แนวทางก็รอคืนนี้นะคะ ในกลุ่มนะคะ จะลงให้ ได้แคปกันแล้วนะคะ คือ อาจารย์ให้หวยหลายคนนะคะที่แบบ ไม่มีคนดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ มาคุยกันได้นะคะหนึ่งก็จะช่วยกดแชร์ให้นะคะ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่แม่นฮานอยเท่าไหร่ ลาวหนึ่งพอได้นะคะลาวหนึ่งก็ถือว่าหนึ่งถ้าตัวฟันหนึ่งหนึ่งก็จะหนึ่งก็ว่าหนึ่งฟันแม่นแหละลาวนะคะ หลุดน้อยมาก แต่ รัฐบาลไทยเนี่ยหนึ่งการันตีหนึ่งมั่นใจแต่ถ้าแบบฮานอยอย่างเงี้ยใครรู้ตัวว่าแม่นว่าปังอ่ะ หนึ่งจะช่วยกดแชร์ให้นะคะไม่คิดเงินเลย ไม่คิดสักบาท อาชีพเดียวกันนะคะก็ ใช่ค่ะแจ้งโอนในไลน์เลยค่ะกระเป๋ามายังมาแล้วพี่มาแล้วใช่ไหม มาแล้วค่ะพี่ วิชุดาพี่สาวของน้องกระเป๋ามาแล้ว พี่วิชุดาพี่สาวของน้องกระเป๋ามาแล้ว ใครโอนแล้วกล่องสุ่มรอเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวไปขอไปซื้อทองก่อนนะคะเดี๋ยวจะถ่ายรูปลงให้นะคะว่าซื้อทองเยอะขนาดไหนละเท่าไหร่นะคะ จะสิถ่ายมาให้เบิง แหวนปู่จะมีอีกไหมแหวนปู่ตอนนี้จริงๆอ่ะอยู่ในขั้นตอนของการทำพิธีค่ะคือถ้าไม่ครบก็คือเอาออกมาไม่ได้เลยค่ะ นะคะให้อาจารย์ทำพิธีอยู่